สวัสดีครับ เป็นไงครับอะโทมี่ดูเป็นบริษัทที่ดีไหมครับ เอ่อผมมักย้ำกับทุกคนว่า เอ่อชองซอนซังระยักสำนวนจีนนี้แปลว่าความดีและความซื่อสัตย์คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดผมย้ำอยู่เสมอเลยนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราต้องทำดีถูกไหมครับ นะครับหลังจากที่เอ่อเราจำหน่ายสินค้าของแซรมฟู้ดออกไป เอ่อ ทุกคนก็แห่กันมาถามว่าเมื่อไรแบบถ้วยจะออกมาสักทีนะครับทุกคนจะดูร้อนใจกันมาก จริงๆตอนนั้นเราจะหันไปสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทอื่นก็ได้แต่เพราะว่า เอ่อเราเลือกที่จะทำตามกฎหนึ่งสินค้าหนึ่งบริษัทว่าสินค้าหนึ่งรายการเราจะสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องจากแค่บริษัทเดียวเท่านั้นนะครับ การทำแบบนี้จะทำให้การจ้างงานของบริษัทคู่ค้ามีความมั่นคงสามารถวางกลยุทธ์การบริหารงานในระยะยาวและยังสามารถวินิจฉัยและพัฒนาสินค้าใหม่ในอนาคตได้ด้วยนะครับทุกท่านครับ ซึ่งมันจะทำให้บริษัทคู่ค้ามีความมั่นคงมากขึ้นและทำให้เราร่วมมือกันได้ในระยะยาว ในเมื่ออะโทมี่ มีจิตใจเมตตาต่อบริษัท partner แบบนี้พวกคุณก็ควรมีจิตใจเมตตาต่อ partner ของตัวเองเหมือนกันนะครับทุกคนครับ ช่วงนี้ผมกำลังฟัง YouTube เกี่ยวกับ ผู้เผยแพร่ศาสนาที่เคยไปเผยแพร่ที่อเมริกาแคนาดา ญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลีย ช่วงนี้ผมกำลังฟังเรื่องพวกนี้ผ่านทาง YouTube อยู่นะครับ ไม่นานมานี้ผมเพิ่งฟังเรื่องโจแอนนาอลิซาเบธเชปปิง ท่านผู้นี้เคยมาที่กวางจู และทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาตลอดชีวิตของท่าน ท่านคอยช่วยเหลือเด็กที่ ยากไร้ช่วยรักษาบรรดาคนไข้โรคเรื้อน หรือบรรดาแม่ม่ายท่านยอมอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเพื่อดูแลและคอยปรนนิบัติคนเหล่านี้นะครับแต่ว่าท่านผู้นี้ สุดท้าย ท่านได้เขียนประโยคหนึ่งไว้บนหัวเตียงของท่าน มิใช่ความสำเร็จแต่เป็นการดูแลซึ่งกันและกัน เอ่อแต่มีคนหลายๆคน มุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จอย่างเดียว เอ่อแต่ท่านผู้นี้ไม่ได้อยู่เพื่อความสำเร็จแต่อยู่เพื่อดูแลคนรอบข้าง ในบ้านของท่านมีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ ในขณะที่ข้างนอกมีผู้คนยากไร้อยู่เต็มไปหมดท่านก็เลยหอบเสื้อผ้าพวกนั้นน่ะ แล้วก็เอาไปให้บรรดาขอทานใส่ตอนสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต เอ่อท่านมีเพียงแค่ เอ่อผ้าห่มผืนเล็กๆรองเท้ายางสีดำชุดที่ใส่อยู่ แป้งสาลีแค่หนึ่งหยิบมือแล้วก็เหรียญแค่ไม่กี่เหรียญ ท่านใช้ชีวิตอยู่ด้วยข้าวของเพียงแค่นี้ ท่านแบ่งปันของที่ท่านมีทั้งหมดให้กับผู้อื่น ซึ่งผมได้ฟังเรื่องของท่านผู้เมตตาผู้นี้ที่อุทิศตนเพื่อดูแลคนอื่น ผ่านทางช่อง YouTube และรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลยนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้นี้คือผู้ที่ไม่ได้อยู่เพื่อหวังความสำเร็จของตัวเองอย่างแท้จริง แม้ว่าจะมีหลายๆคนอยู่เพื่อความสำเร็จของตัวเองแต่สุดท้ายชีวิตแบบนั้นมันมีค่าแล้วจริงๆเหรอแต่ท่านผู้นี้ไม่ได้ต้องการความสำเร็จแต่กลับอยู่เพื่อรับใช้ดูแลคนอื่น ตอนนี้พวกเรากำลังสร้างโรงเรียนอยู่แห่งหนึ่งครับ โดยมีคุณครูทั้งหกท่านกำลังเตรียมการตลอดสองปีที่ผ่านมาอาจจะสงสัยกันว่ามันคือโรงเรียนอะไร ตอนนี้พวกเราก็เลยกำลังเตรียมเว็บไซต์เพื่อเปิดตัวกันอยู่ แต่เราจะสร้างโรงเรียนให้ออกมาในรูปแบบไหนนั้น พวกเราคิดเรื่องนี้กันอย่างหนักเลยครับแล้วก็เสนอความคิดหลายๆแบบเข้ามา แต่หลังจากผมได้ฟังเรื่องของผู้เผยแพร่ศาสนาท่านนี้ไป มันทำให้ผมอยากเขียนประโยคนั้นไว้ที่หน้าโรงเรียนว่าไม่ใช่ความสำเร็จ แต่เป็นการดูแลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเด็กๆที่มาเรียนที่โรงเรียนของเรานั้น ไม่ได้เรียนเพื่อแสวงหาความสำเร็จของตัวเอง แต่เพื่อนำความรู้กลับไปดูแลสังคมต่างหากมันไม่ใช่การแสวงหาชีวิตที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ขึ้นไปบนตำแหน่งสูงๆแต่เป็นชีวิตที่อยู่ต่ำแบบติดดินมันไม่ใช่การแสวงหาชีวิตที่สุขสบายแต่เป็นการตั้งใจแสวงหาชีวิตที่ยากลำบาก ผมอยากปลูกฝังให้เด็กๆเป็นแบบนั้นครับ และมันจะทำให้โลกใบนี้กลายเป็นโลกที่น่าอยู่ที่ทุกคนสามารถอยู่พึ่งพาอาศัยกันได้ตอนนี้มีคนจำนวนมากที่ต้องตายไป จนประเทศเกาหลีได้ชื่อว่าเป็นประเทศแห่งการฆ่าตัวตายทำไมเราถึงได้ชื่อนี้มาทำไมมีหลายคนที่ต้องตายไป ก็เพราะทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี พอทุกคนดิ้นรนและต่อสู้เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดี สุดท้ายการต่อสู้นั้นก็ผลักให้คนจำนวนมากไปสู่ความตาย แต่ถ้าพวกเขาเหล่านั้นเลือกทางเดินที่จะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ผมคิดว่ามันจะเป็นหนทางที่จะทำให้ทุกคนสามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะครับ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ พวกคุณเองก็ห้ามคิดที่จะใช้ partner ตัวเองเป็นเครื่องมือเพื่อเดินไปสู่ความสำเร็จเด็ดขาด เราจะต้องคอยรับใช้ดูแล partner ของเรา ต่อให้เรายังไม่สำเร็จก็ต้องเห็นความสำเร็จของ partner เป็นสิ่งที่เร่งด่วนกว่าสำคัญกว่า ผมอยากให้ทุกคนทำงานด้วยความคิดแบบนี้กันนะครับ
Yeah.
ครับ อย่างอะโทมี่เอง เอ่อ ก็ไม่เคยคิดที่จะใช้บริษัท partner เป็นเครื่องมือเพื่อความสำเร็จของพวกเราเอง พวกเราต้องการให้บริษัท partner ของเราประสบความสำเร็จ เราอยากให้บริษัทคู่ค้าประสบความสำเร็จมากกว่าตอนที่พวกเขายังไม่เจอกับอะโทมี่ ซึ่งเราแสดงเจตนารมณ์เหล่านั้นออกมาผ่านปรัชญาวัวนม และปรัชญาการเลี้ยงลูก ปรัชญาวัวนมในที่นี้ก็คือ เหตุผลที่เจ้าของฟาร์มดูแลวัวนมเป็นอย่างดี ไม่ใช่เพราะทำเพื่อวัว แต่เพราะหวังนมจากแม่วัวต่างหาก บางทีก็มีวัวนมที่ผลิตน้ำนมออกมาไม่ได้ แต่ไม่มีเจ้าของฟาร์มคนไหนหรอกครับ ที่จะเลี้ยงวัวตัวนั้นเป็นอย่างดีโดยไม่หวังน้ำนม แต่การเลี้ยงลูกของคนเป็นแม่นั้น ไม่ได้เลี้ยงเพราะหวังสิ่งตอบแทนจากลูก แต่เพราะลูกมีค่าและสำคัญต่อแม่มากต่างหาก ไม่ว่าจะไปเจอใคร ก็ขอให้ปฏิบัติกับเขาให้สอดคล้องกับปรัชญาการเลี้ยงลูกนี้นะครับ เหมือนกับคติพจน์ข้อแรกของอะโทมี่จะเป็นธุรกิจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ นี่คือคติพจน์ที่เราเขียนเอาไว้ การยึดมั่นในจิตวิญญาณก็คือการให้ความสำคัญกับมนุษย์ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ห้ามหลอกใช้คนเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเด็ดขาด แต่เราต้องเห็นคุณค่าของเขาช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนต่างหาก ผมคิดว่าในตำราวิชาการบริหารมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไม่ถูกต้อง สมัยที่ผมเอ่อยังเรียนบริหารในระดับปริญญาตรีอยู่ ในหนังสือเขียนไว้ว่าเป้าหมายของธุรกิจคือการแสวงหากำไร ตอนนี้ผมกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกอยู่ หนังสือที่เรียนตอนนี้ก็เขียนไว้เหมือนกันเป๊ะเลย เป้าหมายของธุรกิจคือการแสวงหากำไร พอผมเห็นประโยคนั้นในใจของผม รู้สึกไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยครับ ทำไมเป้าหมายของธุรกิจต้องเป็นกำไรด้วยล่ะ มันควรเป็นการทำให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอ และการที่จะทำแบบนั้นได้ ธุรกิจก็ต้องไปต่อให้ได้ และเพื่อทำให้ธุรกิจอยู่รอด เราก็ต้องสร้างกำไรให้เกิดขึ้นธุรกิจของเราถึงจะดำเนินต่อไปได้อย่างไม่ติดขัด และกำไรที่ว่านี้ มันควรจะเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งไม่ใช่เป็นเป้าหมายสูงสุด ผมอยากให้เขาแก้เนื้อหาตำราใหม่มากๆครับ หากเรามองไปที่ผู้ประสบความสำเร็จในอะโทมี่ จะพบว่าคนที่ทำเพื่อความสำเร็จของ partner มากกว่าของตัวเองจะประสบความสำเร็จได้เร็วครับ คนที่คิดว่าสิ่งที่เร่งด่วนกว่าความสำเร็จของตัวเองคือความสำเร็จของ partner คนพวกนี้จะสำเร็จครับ สำหรับอะโทมี่ ช่วงแรกที่ผมเริ่มก่อตั้งอะโทมี่ จริงๆตอนนั้นผมเองก็ลำบากมากผมเองก็สงสัยนะครับเออว่าทำไมมีแต่คนยากคนจนมาทำกับผมเยอะเหลือเกิน
อ่า
แม้ตอนนี้พวกเขาจะขึ้นเป็นรอยัลหมดแล้วแต่ตอนนั้นกัดก้อนเกลือกินกันทั้งนั้นครับทั้งอิมซองแท็ก เอ่อพักจองซู บางคนอาจจะไม่ได้ถึงกับยาจกแต่ก็ใกล้แล้วครับพักยงอกก็อีกคน ผมไม่เคยเห็นใครดื่มเหล้าตั้งแต่หัววันแบบเขามาก่อนแต่เขาก็เลิกเหล้าได้ภายในวันเดียวเลยนะครับแต่พอเลิกได้เขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงตอนนี้กลายเป็นคนประสบความสำเร็จหาเงินได้ปีละไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านบาทตอนนี้ลูกๆก็เอ่อได้ดีกันหมดแล้วล่ะครับแต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเคยเป็นคนที่หันหลังให้กับชีวิต รู้ไหมครับว่าเขาจบอะไรมาเขาจบด้านทะเลมาสมุทรศาสตร์เขาจบด้านทะเลแต่สิ่งที่เขารู้มีแค่เรื่องปลาเท่านั้นเขาก็เลยไปเช่าที่ในตลาดแล้วก็เปิดแผงขายปลา ถ้าคณบดีของมหาวิทยาลัย มาเห็นภาพนั้นเข้าเขาจะรู้สึกรันทดใจแค่ไหน จบสาขาการทะเลสมุทรศาสตร์แต่กลับรู้แค่เรื่องปลาเฮ้ทำได้แค่เปิดแผงขายปลาในตลาดตอนนั้นชีวิตเขาไปไกลได้แค่นั้น แค่ค่ารถไม่กี่บาทยังให้ลูกสาวไม่ได้เลยลองคิดดูสิครับ ที่ผ่านมาผมต้องทำธุรกิจกับคนแบบนี้ครับ ถึงแม้ว่าตอนนั้นผมก็ลำบากเหมือนกันตอนนั้นตอนที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมเปิดบริษัทเราเริ่มเตรียมการหลายๆอย่างตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาเมษาและเริ่มได้ยอดขายเข้ามาเอ่อตอนช่วงเอ่อเดือนกันยายน ก่อนหน้านั้นก็อดอยากไปหลายเดือนอยู่นะครับ แต่พอเริ่มมียอดขายเข้ามาตั้งแต่เดือนกันยายน มันก็เริ่มเกิดค่าคอมมิชชั่นแต่สมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วตามระบบเราจะโอนค่าคอมมิชชั่นให้ในอาทิตย์ถัดไปต้องรอหนึ่งอาทิตย์ถึงจะได้รับ แต่พอคิดว่าพวกนักธุรกิจจะต้องอดอยากไปอีกหนึ่งอาทิตย์ผมก็รู้สึกไม่สบายใจผมก็เลย เอ่อ ตอนนั้นผมดูแลฝ่ายประมวลผลอยู่จริงๆผมทำทุกตำแหน่งในบริษัทเพราะมีแค่ผมคนเดียวผมเลยคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้เขาเองพอเขาขายจนได้ค่าคอมมิชชั่นผมก็จะโทรหาเขาครับ นักธุรกิจครับไม่ทราบว่าลูกค้ามีแนวโน้มจะคืนสินค้าไหมครับเพราะบางคนอาจจะเจอลูกค้าคืนสินค้าได้นะครับแต่เขาตอบว่าไม่ครับไม่คืนแน่นอนผมก็จะตอบว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมโอนค่าคอมให้ก่อนพรุ่งนี้เอาเงินไปใช้เป็นค่ารถได้เลยนะครับแล้วผมก็โอนไปให้เขาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท หลังจากนั้น เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตกวันละประมาณห้าคนเพราะตอนนั้นยังไม่มีตำแหน่ง sales master เลยครับ คนที่ได้ค่าคอมมิชชั่นตอนนั้นก็ประมาณห้าคนได้ ถ้าเขาได้ผมก็จะโอนเงินให้เขาผ่านระบบ internet banking นะครับ สมัยนั้นแม้แต่นักบัญชีก็ยังไม่มี ตอนนั้นผมเลยเป็นประธานบริษัทระดับผู้ช่วย
Yeah.
แต่ตอนนี้เป็นประธานบริษัทระดับหัวหน้าแผนกแล้วตอนนั้นผมต้องทำเองแทบทุกอย่างหลังจากโอนค่าคอมมิชชั่นให้แล้ว ผมจะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ให้เขาแต่ปัญหาตอนนั้นคือกว่าจะโอนก็ตีหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง จะใช้ internet banking ไม่ค่อยได้นะครับตอนนั้นเราต้องกะเวลาให้ดีแล้วก่อนเที่ยงคืนก็ชอบมีปัญหาให้ทำการโอนไม่ได้ตลอดก็เลยต้องรอให้ถึงเวลาที่ internet banking ใช้งานได้ก่อนแล้วค่อยโอนเงินไปให้ สมัยนั้นมือผมก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่หรอกครับกว่าจะจิ้มเลขบัญชีของแต่ละคนกรอกนู่นกรอกนี่ กว่าจะโอนเงินเสร็จก็ปาไปตีสองแล้วล่ะครับ จากนั้นผมก็ส่งข้อความไปว่า คุณนักธุรกิจครับผมโอนเงินค่าคอมมิชชั่นให้แล้วนะครับ ขอให้ได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นเยอะๆเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยสู้ๆครับ แม้เรามีค่าคอมโอนให้กับนักธุรกิจแต่ตัวผมในตอนนั้นไม่สามารถหาเงินให้กับครอบครัวได้เลยสักบาท ตอนนั้นภรรยาผมทำอะไรอยู่รู้ไหมครับ เธอต้องออกไปหาเงินเข้าบ้านทำงานในบริษัทได้เดือนละ สี่หมื่น บาท การที่ผู้หญิงออกไปหาเงินได้เดือนละ สี่หมื่น บาทนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ พอหาเงินมาได้ก็เอามาจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไปจ่ายตลาดบ้างให้เงินค่าขนมลูกบ้าง ก็ สมัยนั้นเราต้องปากกัดตีนถีบหาเงินกันอย่างยากลำบากแต่ถึงอย่างนั้นเงินที่ได้มาผมก็ให้เป็นค่าคอมมิชชั่นกับนักธุรกิจก่อนนะครับ ส่วนเงินเดือนเดือนแรกที่ผมได้เอ่อคือตอนที่ยอดขายของเราขึ้นถึงห้าล้านบาทผมได้เงินเดือนเดือนแรกตอนนั้นครับ ผมไม่เคยลืมเลยครับเอ่อวันนั้นเป็นวันคริสต์มาสผมถามภรรยาว่าวันนี้วันคริสต์มาสคุณอยากจะได้อะไรเป็นของขวัญแล้วเธอก็ตอบมาว่าให้เงินมาก็พอ ของขวัญอะไรแค่เงินยังไม่เคยให้เลยอะโถ่เอ้ย ผมก็เลยตอบตกลงไป แล้ววันนั้นผมก็ซื้อเค้กมาก้อนหนึ่ง ที่ร้านเค้กมันจะมีกล่องของขวัญเล็กๆประมาณนี้อยู่ ผมก็เลยเอา หกหมื่น บาทใส่ลงไปผูกริบบิ้นอย่างดี ผมเอาเค้กกับของขวัญไปให้เธอ แล้วเธอก็บอกกับผมว่ามันเป็นของที่คุณควรจะให้ฉันทุกเดือนอยู่แล้วจะมาผูกโบเล่นใหญ่ทำไม พวกผู้ชายไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องพวกนี้หรอกนะครับ พวกเขาไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ ไม่เข้าใจหรอก จริงๆแล้วเราต้องให้เงินเขาเดือนละ หกหมื่น บาทอยู่แล้ว นี่ผ่านมาปีหนึ่งเพิ่งจะเอามาให้ และยังเล่นใหญ่ใส่กล่องผูกริบบิ้นอีก แบบนี้แสดงว่าจะให้ หกหมื่น อีกทีตอนคริสต์มาสหน้าสินะครับ ฮะ ผมก็เลยตอบไปว่าโอเค หลังจากนั้นผมก็ให้เงินภรรยาเดือนละ หกหมื่น ทุกเดือน พอยอดขายเพิ่มมากขึ้น ผมก็ให้ภรรยาได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม อะโทมี่ก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับตัวเอง มาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่เคยเลยนะครับ และเพราะแบบนั้นเราจึงกลายมาเป็นบริษัทที่ทำยอดขายได้สูงถึง สามหมื่น ล้านบาท แค่ค่าคอมมิชชั่นที่เคยจ่ายไปทั้งหมด ยอดเงินก็สูงเกิน สามหมื่น ล้านบาทแล้วครับ ตอนนี้เราก็เลยมีคนที่ประสบความสำเร็จที่มีรายได้เป็นหลักแสนเต็มไปหมด เพราะฉะนั้น ผมอยากให้ทุกคนดูแลบรรดา partner ก่อนที่จะมาคิดถึงตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้แหละคือความดีและความเมตตา ความดีและความเมตตา ถือเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุด ผมอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับ partner ก่อนนะครับ ให้ถือว่าความสำเร็จของพวกเขาเร่งด่วนกว่าของเรา และต้องช่วยพวกเขาให้ได้ หากเราตั้งใจช่วยพวกเขาด้วยความจริงใจแล้วล่ะก็ ความสำเร็จของพวกคุณจะอยู่ไกลขึ้นเหรอครับ ไม่เลยครับ ระบบค่าคอมมิชชั่นของเราถูกออกแบบมาอย่างดี ถ้าคุณช่วย partner ประสบความสำเร็จ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกัน คุณต้องช่วยคนอื่นประสบความสำเร็จก่อน ในระบบคุณจะต้องช่วยให้สองข้างของคุณสำเร็จ คุณถึงจะสำเร็จ ระบบนี้ ไม่ได้สร้างมาให้ทุกคนแข่งขันกันเพื่อทำตำแหน่ง หรือเร่งปั่นยอดขายแบบตะบี้ตะบันนะครับ ไม่ใช่นะ แต่เราสร้างขึ้นเพื่อให้คุณช่วยเหลือคนอื่น ให้ประสบความสำเร็จ บริษัทจะสนับสนุนสมาชิกที่ตั้งใจช่วยเหลือ partner ของเขา นี่คือความหมายที่แท้จริงของ Mastership Bonus ตอนที่ผมสร้าง Mastership Bonus ขึ้นมา ผมสร้างเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่คอยช่วยเหลือ partner ทั้งสองข้าง คนที่ผลักดันให้ partner สำเร็จก่อนจนไม่ได้ทำเพื่อความสำเร็จตัวเอง บริษัทสร้าง Mastership Bonus เพื่อช่วยเหลือคนแบบนี้ครับ นี่คือที่มาของระบบนี้ ผมเคยเป็นคนที่โง่คณิตศาสตร์มาก จริงๆแล้ววิชาอื่นก็ไม่ได้เรียนดีแล้วนะครับ
예.
แต่คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ผมโง่เป็นพิเศษ แต่ผมก็ยังสร้างระบบค่าคอมมิชชั่นของอะโทมี่ขึ้นมาได้
그 수
ซึ่งระบบค่าคอมมิชชั่นนี้เป็นระบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่าย ความหมายก็คือตั้งแต่เริ่มแรก มีสมาชิกแค่ไม่กี่ร้อยคน จนถึงตอนนี้มีสมาชิกอยู่ทั่วโลก และยังใช้ระบบค่าคอมแบบเดิม โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบค่าคอมมิชชั่นเลยสักนิดเดียว เรียกได้ว่าระบบ ค่าคอมมิชชั่นนี้เป็นระบบค่าคอมมิชชั่นที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง นะ พอพูดไปพูดมาก็เหมือนชมตัวเองยังไงก็ไม่รู้
예.
เออ เวลาที่ทุกคนทำธุรกิจนี้ ผมไม่อยากให้ทุกคนใส่ร้ายป้ายสีบริษัทอื่น นะ เอ่อ บางครั้ง เราอาจจะพูดว่าของของเราดีที่สุดไม่มีใครเทียบได้ เอ่อ แต่ว่าอย่าพูดแบบนั้นเลยนะครับ บางคนชอบเอาของของบริษัทอื่นมาเทียบนู่นเทียบนี่ อย่าทำแบบนั้นเลยครับ แค่บอกว่าสินค้าของเราดีก็พอ แล้วก็ เวลาที่ทุกคนอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจนี้ อย่าพูดว่าต้องรีบทำตั้งแต่เนิ่นๆนะ อย่างเช่น เวลาไปบุกตลาดต่างประเทศ อย่าไปพูดว่าต้องรีบทำตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะการพูดแบบนี้มันไม่ใช่วิธีที่ดีหรอกนะครับ เพราะบริษัทของเรา ไม่ว่าจะเริ่มทำตอนไหนก็มีค่าเท่ากันนะ ต่อให้เป็นคนที่มาเริ่มทีหลังความได้เปรียบก็เหมือนกับคนที่ทำคนแรก หรือจะเริ่มในอีกสิบปีก็เหมือนกัน แต่ถ้าเราบอกว่าบริษัทเราจะอยู่ให้ได้ถึงร้อยปี แต่มีคนที่ทำตอนนี้เท่านั้นที่ได้เปรียบ ส่วนคนที่เริ่มทำหลังจากนี้สิบปีมีแต่เสียเปรียบ แล้วบริษัทมันจะรอดไปถึงร้อยปีเหรอครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่จะดำเนินต่อเนื่องไปได้ ธุรกิจที่จะไปได้ไกลเป็นร้อยปี ไม่ว่าคุณจะเริ่มทำตอนนี้ หรือเริ่มทำในอีกสิบปีข้างหน้า ความได้เปรียบก็จะต้องเหมือนกันถึงจะอยู่ถึงร้อยปีได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่มาฟังในวันนี้ นะ ถ้าตอนนี้ยังรู้สึกไม่อยากทำ จะมาเริ่มทำในอีกสิบปีข้างหน้าก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะครับ ไว้รอให้เพื่อนๆที่นั่งข้างๆเป็น Imperial ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้นะ จะเริ่มตอนนั้นก็ยังไม่สายนะครับ ยังไงก็ไปได้เรื่อยๆ เหมือนวิ่งมาราธอนอยู่แล้ว จะรอเห็นเพื่อนหาเงินได้เป็นล้านก่อน แล้วค่อยเริ่มทำตอนนั้นก็ยังได้เลยนะ เอาที่สะดวกเลยครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แม้ว่ากว่าจะถึงตอนนั้นสังขารก็อาจจะไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าอยากให้ธุรกิจอยู่ได้นาน บริษัทของเรา กำหนดเพดานของค่าคอมมิชชั่นไว้อยู่แต่ว่าดูนะครับ นี่คือค่าคอมมิชชั่นที่ได้นะครับเพราะเรากำหนดเพดานของค่าคอมมิชชั่นไว้แล้ว ต่อให้มาเริ่มทีหลังก็ไม่เสียเปรียบอะไร ต่อให้เริ่มหลังจากนี้อีกสิบปีหรือยี่สิบปีก็ตาม แต่ว่า เอ่อ ก่อนที่จะเกิดอะโทมี่ขึ้นมาคนเขาพูดยังไงกันรู้ไหมครับเมื่อสิบกว่าปีก่อน ทุกที่มักจะบรรยายว่าทุกคนต้องรีบทำ ภายในสามปีแรก แต่ถ้า เราบอกไปว่าถ้าไม่เริ่มทำภายในสามปีแรก ก็จะประสบความสำเร็จได้ยากแล้วอีกสามปีข้างหน้าเราจะพูดยังไงต่อล่ะครับ มีบางบริษัทในเกาหลีพูดแบบนี้ครับ บอกแต่ว่าสามปีแรกคือช่วงที่ดีที่สุดเน้นแต่ว่าต้องเริ่มภายในสามปีแรกเท่านั้นย้ำแล้วย้ำอีก ตอนนี้มันสายไปแล้วที่จะเริ่มทำอะโทมี่พวกคุณมาทำที่บริษัทเราดีกว่าเราใหม่กว่าตอนนี้บริษัทนั้นกำลังเข้าสู่ปีที่สามแล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วพวกคุณว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับการจะเริ่มทำที่บริษัทนั้นมันก็สายไปแล้วถูกไหมครับคนที่ตามมาทำพอคิดว่าที่นี่จะครบสามปีทีนี้พวกเขาจะทำยังไงต่อครับพวกเขา จะไปที่ไหนต่อครับ พวกเขาก็จะไปหาบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งไม่เกินสามปีครับ แต่ถ้าอยากเป็นบริษัทที่ไปได้เรื่อยๆเราก็ต้องเป็นบริษัทที่ต่อให้จะเพิ่งมาเริ่มทำ ในอีกสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปีก็สามารถประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งได้ทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็สามารถขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้หมดเลยนะครับ เราต้องสร้างระบบค่าคอมมิชชั่นที่ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ผมถึงได้สร้างระบบนี้ขึ้นมา แต่ถ้ามีคนที่มาก่อนประสบความสำเร็จแบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมสิครับ เพราะฉะนั้นเอ่อ อะโทมี่จึงสร้างระบบนี้เพื่อตอบแทนความพยายามของทุกคน ดังนั้นไม่ต้องเร่งรีบมากนะครับ อย่างตอนนี้มีสัมมนาสำหรับนักธุรกิจที่ทำเป็นอาชีพเสริมคนที่สมัครมาทำเป็นอาชีพเสริมไม่ว่าจะทำงานบริษัทไปด้วยหรือทำเพื่อเก็บไว้ยามเกษียณ ก็ให้ค่อยๆทำไปดีกว่าครับ ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆทำไปสมมุติตั้งไว้ที่สามปีห้าปีก็ว่ากันไปทำไปจนกว่าจะถึงวันเกษียณหรือไม่ก็ขอแค่ได้ค่าตอบแทนเท่ากับเงินเดือนตอนนี้ก็ได้ เรายังเหลือเวลาอีกตั้งสิบปีกว่าจะเกษียณในระหว่างสิบปีนี้ก็ทำอะโทมี่ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอพอถึงเวลาที่เราเกษียณเราก็จะได้รายได้เท่ากับเงินเดือนในตอนนี้ ซึ่งนี่ถือเป็นโปรแกรมเงินเกษียณที่ใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้อะโทมี่กำลังใช้กลยุทธ์ จี เอส จี เอส ในการดำเนินธุรกิจอยู่ จี เอส จี เอส ที่ว่าคือกลยุทธ์ Global Sourcing Global Sales นั่นเอง เราจะตามหาสินค้าจากทั่วทุกมุมโลก ที่มีราคาและคุณภาพที่ดีที่สุดเพื่อนำมาจำหน่าย ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังนำเข้าพริกไทยดำของกัมพูชาเข้ามา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพริกไทยดำที่ดีที่สุดในโลก ชาวอะโทมี่จึงสามารถซื้อบริโภคพริกไทยดำนี้ผ่านทางอะโทมี่ได้ เวลานักท่องเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น มีอย่างหนึ่งที่ฮิตกันมาก เราต้องซื้อกลับบ้านนั่นคือถุงน่องยกกระชับนะครับ ถุงน่องอันนี้ดีมากเลยนะครับ เราก็เลยสั่งซื้อมาจำหน่ายที่สาขาญี่ปุ่นนะครับ แต่เราขายถูกกว่าบริษัทกระจายสินค้าเจ้าอื่น ถึงแม้จะมีบริษัทเจ้าอื่นขายอยู่ แต่เราก็เอาเข้ามาขายได้ถูกกว่า
예.
เป็นไงครับ และตอนนี้เราก็นำเข้ามาจำหน่ายในเกาหลีแล้ว และเราก็กำลังนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมระดับโลกเข้ามาอยู่ อย่างที่เม็กซิโกของขึ้นชื่อก็คืออะโวคาโด ผักที่คนหนุ่มสาวสมัยนี้กำลังนิยมเอามาทำอาหารเพื่อสุขภาพกินกันนั่นเองนะครับ และยังถือเป็นวัตถุดิบระดับพรีเมียมอีกด้วยนะครับ แต่น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันอะโวคาโดนี้เนี่ยมันมีจุดเดือดสูงกว่าน้ำมันทั่วๆไปมากเลยนะครับ และพอมันมีจุดเดือดที่สูง มันก็จะดีต่อสุขภาพเวลาเอาไปทอดอาหาร ช่วงนี้น้ำมันอะโวคาโดจึงถูกนิยมใช้ในหมู่พ่อครัวแม่ครัวกันเยอะมาก และประเทศที่ปลูกอะโวคาโดมากที่สุดนั้นก็คือประเทศเม็กซิโกนั่นเอง ในเมื่อเรามีสาขาที่นู่นแล้ว เราก็ติดต่อไปที่นั่นเลย แล้วส่งออกมาที่เกาหลีไต้หวันอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น บริษัทของเราคัดเลือกเฉพาะสินค้าเกรดพรีเมียมเท่านั้น และถ้าเราบุกตลาดอินเดียเมื่อไหร่เราก็จะค้นหาสินค้าสมุนไพรเกรดพรีเมียม และส่งออกไปขายตามสาขาของอะโทมี่ที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก หรือถ้าเราจะบุกตลาดตะวันออกกลาง แถบนั้นก็จะมีผลไม้เขตร้อนชั้นเลิศแสนอร่อย แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย รวมไปถึงผลไม้หรืออาหารตากแห้งต่างๆ แล้วที่นั่นก็ยังมีพวกขบวนคาราวานพ่อค้าที่ขี่อูฐข้ามทะเลทรายอะไรพวกนี้ พวกเขาขนพวกผลไม้ตากแห้งเยอะมาก มีแต่ของดีต่อสุขภาพทั้งนั้น ซึ่งประเทศที่อุดมไปด้วยของพวกนี้ก็คือประเทศแถบตะวันออกกลาง ตอนนี้อะโทมี่ก็กำลังเจรจากับบริษัทหนึ่งในตุรกีอยู่ ทุกคนยังไม่รู้กันใช่ไหมครับว่าเรากำลังจะมีสาขาที่ตุรกีด้วย ที่ตุรกีเราก็มีสาขานะครับ และเราก็พยายามเฟ้นหาผลไม้เขตร้อนเกรดพรีเมียมของตุรกี และแถบตะวันออกกลาง คัดมาเฉพาะสินค้าที่ดีที่สุดในโลก และเราก็จะส่งออกไปขายที่เกาหลี จีน และสาขาของอะโทมี่ทั่วโลก และเราก็นำสินค้าของเราเข้าไปขายที่ตุรกีด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะนำสินค้าตุรกีมาส่งออกทั่วโลกครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้กลายเป็นสมาชิกที่สามารถขายสินค้า เกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกได้ โดยไม่ต้องนำเข้าสินค้าเองให้ลำบากเลยล่ะครับ ส่วนตอนนี้ทุกคนก็แค่ออกไปขายเรื่อยๆก็พอนะครับ ช่วงแรกๆมันอาจจะยากหน่อยเพราะเรายังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พอฝึกไปสักปีสองปี มันก็จะ เริ่มมองเห็นลู่ทางเองนะครับ แล้วอยู่ๆเราก็จะมีไฟในการทำงานขึ้นมาเอง ถ้าเราทำงานอย่างมีไฟแล้วทุกอย่างมันก็จะราบรื่นเอง วันนี้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับ ผมขอให้ทุกคนที่มาที่นี่ ประสบความสำเร็จกันนะครับ ขอบคุณครับ